โอเคนะครับผมสวัสดีกันด้วยวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับวันนี้ก็อ่า โดคังนาวปล่อยมาแล้วนะครับเรื่องของพวกท่าไม้ตายของโกคู God ความสามารถเนี่ยถูกปล่อยออกมาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวกาชามา สิบแปด นี้อีก สอง วันเท่านั้นโดยผมเนี่ยเพิ่งตื่นมาตอนบ่ายก็เห็นข่าวเห็นอะไรโพสต์เกี่ยวกับโกคู God เหมือนกันเดี๋ยวเรามาลองดูว่าท่าไม้ตายเป็นยังไงอันนี้คือผมยังไม่ได้ดูมาก่อนถือว่าเป็นการ reaction มาในตัวด้วยละกันว่าเออเวลาผมเห็นท่าไม้ตายมันครั้งแรกเนี่ยผมจะรู้สึกยังไงบ้างนะครับผมเห็นเพื่อนส่งมาพอดีเหมือนกัน เห็นบอกว่าเบต้ามีเพลง active หรือเปล่าใช่ไหมเนี่ยอยากจะดูกันก็มีสองล่างอ๋อ อันนี้ผมผมขอมาแวะดูก่อนแล้วกันว่า ตัวข้างตู้เป็นเบจิต้าสีเขียวเบจิต้าแบบเวอร์ชั่นเวอร์ชั่นโกดบิวตัวใหม่มาแล้วอ่ะ ปกติมีเบต้ากับบูมาแค่สองตัวในเกมเอ้ยสามตัวสามตัวในเกมอันนี้เพิ่มเป็นสี่ตัวแล้วใช่ไหม เออแต่นี่ไม่ใช่เบต้าบูมาด้วยว่ะเป็นเบต้าเฉยเบต้าซุปเปอร์ไซย่าเฉยเออ แล้วก็โกคูนะครับนี่พระเอกของเราโกคู เป็นสีเหลืองว่ะ นึกว่าจะเป็นสีแดงสักหน่อยโด มาลองซิว่าโดคังนาวมีอะไรใหม่ให้เราบ้างนะครับสิบเอ็ดนาทีนู่นนะปกติมันไม่ถึงสิบนาทีป่ะเออมันจะสั้นๆหน่อยแต่อันนี้แม่งสิบเอ็ดนาที จะมีอะไรกันนั่งมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาลองดูครับมา เรามาหาพรีโคโตอีกครั้งหนึ่งไม่ได้เจอมันนานแล้วนะตั้งแต่ตอนไหนแล้วโคโตเนี่ย
最初は
ชัดเจนนะครับ Dragon Ball Z Battle of God
今夜の 記 念ミッションにつ いて の紹介です。キャンペーン期間中のデイリーミッション、限定ミッションすべて達成で、なんと竜石を合計ごじゅっこゲットできます。
โอ้นี่อะไรเนี่ย Daily Mission เหมือนเป็นเพชรจากพวก mission ต่างๆถ้าเราเล่นทุกวันฟาร์มทุกอย่างก็น่าจะห้าสิบเพชรเลยเนาะประมาณนั้น
さらに、キャンペーン開始から毎日竜石や修行アイテムがもらえるログインボーナスもがつじゅうはちにちのロ
อืม เขาจะแจกเพชรอีกสิบสองเพชรในวันแรกของวันที่สิบแปดต้องเป็นวันไซยาเดย์สามหนึ่งแปดได้สิบสองเพชรฟรีๆนะครับก็แจมๆอ่านี่คือด่าน Infinite ใหม่ว่ะ
されます。インフィニットドラゴンヒストリーはアクトショ
มีเจ็ด phase phase สุดท้ายจะเป็นบอสเป็นวิสเหรอว้าวด่านใหม่ครับด่านใหม่
ンドではウィスが敵キャラクターとなっております。
เกี่ยวกับภาค movie นี่แหละมั่ง
このステージ限定のミッションも準備しており、
แล้วก็มี mission อะไรเหมือนเดิมนะครับ
すべてのミッションをクリアすると
mission แจกเพชร
合計にじゅうさんこの竜石がゲットできます。
ตามด่านมันนั่นแหละอันนี้ปกติดีไม่ได้มีอะไรแปลก
難易度は少し高めのイベントにはなりますが、ぜひ全ミッションが
อืม อันนี้คืออะไร
バーストモードだいさんかい
Burst Mode เอ้ย Burst Mode ของด่านท่านบิวโดคังเฟสนะครับผม Burst Mode ใหม่ฮะ ก็เราจะได้เพลงเพลงของบิวมานะไม่รู้จะมีเพลงไหนนอกจากเพลงบิวหรือเปล่าเพราะว่าอย่างของโบแจ็คอ่ะก็มีเพลงของโบแจ็คแล้วก็ของโกฮังไงดังนั้นของบิวนี่จะมีเพลงของใครเพิ่มอีกอะ เพราะโกคู God มันก็ไม่ได้มีเพลงนะโกคู God โดคังเฟสยังไม่มีนอกจากโตใหม่นี่แหละ
開
ยังไม่มีนอกจากโตใหม่นี่แหละ
開催。
ก็น่าสนใจอันนี้ผมถือว่าน่าสนใจนะ Burst Mode ของท่านบิวนะครับนำเสนอตัวละครที่ได้
今回は攻撃だいなな 宇宙の破壊神
อี ซี เอ ในแคมเปญนี้
新たに極限 Z 覚醒するキャラクター、キャラクターはこちら。
บิวแดงกับวิส มีการโยกหลบด้วย <laughs> เฮ้ย
Dragonball Z 神と神で
ทำเป็น สาม ดี เลย
的な
ความสามารถนะครับของบิว คลิบวกเจ็ด เอ เค defense หนึ่งร้อยห้าสิบ โอกาสปานกลางในการตี critical อันนี้แบบถาวรเลยปะเนี่ย ใช่ไหมอืม แล้วก็มีโอกาสมี เอ เค Defense เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับโอกาส High Chance ในการหลบเป็นเวลา เจ็ด turn หลังจากโดนโจมตี โดนโจมตีเสร็จปุ๊บมีสามารถหลบได้ ตีเบิ้ลท่าไม้ตาย อันนี้เบิ้ลไม้ตายแบบการันตีนะเนี่ย เบิ้ลไม้ตายแน่นอนถ้าเกิดว่าเลือด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าต่ำกว่า อ่าอ๋อ เลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบ จะตีเบิ้ลได้เมื่อโจมตีหนึ่งครั้งต่อ turn มีโอกาสในการคิก็คือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มีมีหมดเลยเนาะ มีทั้งหลบทั้งเบิ้ลทั้งคินะครับ แต่ว่าเงื่อนไขอาจจะจุกจิกไปหน่อย ก็ดูดี ดูเป็นตัวละครที่แบบ ก็เก่งขึ้นนั่นแหละ แต่ด้วยความที่มันเป็นบิวนะครับ มันก็เลยหาหาทีมเล่นยากอยู่แล้ว ขนาดบิวเหลืองยังยังไม่ได้ อี ซี มันยังไม่เก่งไง บิวแดงเก่งขึ้นมา มันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันก็เก่งขึ้นมาแค่ตัวเดียวนะ เพราะมันต้องเล่นกับพวกบิวตัวอื่นๆนั่นเอง ต่อไปนะครับ เขาจะพูดถึงตัวละครใหม่นะครับ พี่โคโตกำลังพูดถึงตัวละครใหม่แล้วแป๊บนึงเตรียมพร้อมกันท่านผู้ชม
の動画
นี่แหละ นี่คือเวลาแห่ง moment แห่งความจริงนะครับ ช่วงเวลาแห่งความจริงกำลังจะเริ่มขึ้นไหนลองดูดิ
どうぞ。
โกคู God ไหน เฮ้ย เปิดตัวปะเนี่ย ใช่เลย โอ้โห มาแน่ๆเลยฉากที่ผมอยากเห็นมาแน่ๆเลย นี่ไง
これがスーパーサイヤ人ゴッド。
เฮีย ไอ้เหี้ย
こんな世界があったなんてよ。
เปิดกูได้เปิดแน่ อุ้ย อันนี้ท่าไม้ตายนะครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นฉากเปิดตัว อันนี้น่าจะเป็นท่าไม้ตายแหละ ต่อย โอ้ผมชอบออร่า God ว่ะในแอนิเมชันไม้ตาย ออร่าแม่งสวยอะโอ้โห โอ้ออร่า โอ้โหเชี่ยของดีอะเนี่ย โอ้โห มุมกล้องต่างๆ เฮ้ย ไอฉากนี้มาว่ะ โอ้ โอ้โห มา มาทั้งดุนเลย มาทั้งฉากเลย นี่แหละ ใช่เลย นี่ไม่ได้กูพูดถึงเป๊ะๆเลยนี่หว่า โอ้โห โอ้ยต่อยต่อย โอ้โห โห โห เอามา เอามาทั้งดุนเลยอะ เมื่อกี้จะเป็น active นะ อันนี้อาจจะเป็นท่าไม้ตายปะ ขึ้นเต่าแบบเคลื่อนย้าย ใน movie เป๊ะๆเลยฮะ โอ้ท่า ท่าสวยมาก
いかがでしょうか。
ท่าสวยมาก
そうです。
แต่ผม ผมเอะใจที่ว่าเวลาเราดูแอนิเมชันแบบไม่มี โอ เอส ที เนี่ย มันรู้สึกเสียอรรถรสว่ะ <laughs> อยากฝา อยากหา โอ เอส ที ของมันฟังอ่ะ มีไหมอ่ะ ออร่าซุปเปอร์ไซย่าก๊อตดีมากเลยอ่ะ แล้วก็ท่าต่อยอะไรของมันตอนซูมแล้วก็ต่อยที่ผมชอบมากเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย ของโคตรดีเลยครับ ลูกตอนต่อยแม่งต่อยรัวๆต่อยเตะรัวๆแล้วก็ฉากนี้ผมก็ชอบ พุ่งแล้วก็ไปต่อย ดีมากทำได้ดีมากครับ แล้วก็ตรงนี้ ไม่ปล่อยให้มันทำลายโลกแล้วเว้ยนี่ใช่เลยเท่จัดเลย สุดยอดครับ เสียเพชร <laughs> น่าจะเสียเพชรกันกันตึมอ่ะคือมาทั้งดุ้นเลยอ่ะฉากตั้งแต่ฉากเบ่งพลังยันแบบพุ่งขึ้นไปข้างบนแม่งเอามาหมดเลยอ่ะ สมบูรณ์แบบเลยครับ อือหืออือหือ เนี่ยเมื่อกี้น่าจะเป็น active ปะใช่ไหม แล้วพอมันมันบิวมันลอยขึ้นไปก็คือจบแล้วเนี่ยเนี่ยอันนี้คือจบแล้วแล้วต่อไปจากเนี้ยจะเป็นท่าไม้ตายใช่ไหมเนี่ยเหมือนมันตัดมาครับ น่าจะใช่ปะ อืม น่าสนใจน่าสนใจ นะครับน่าสนใจ ต่อไปเขาก็จะให้สุดท้ายแล้ว <laughs> ตอนนี้เราเราข้ามมาไกลมากเพราะที่ผ่านมาก็เป็นการทำอะไรของเขาไม่รู้ผมก็ไม่ได้สนใจนะครับสุดท้ายก็คือแจกห้าเพชรในกล่องของขวัญได้เลย อืมนี่ผมมาดูของของญี่ปุ่นนี่ของญี่ปุ่นต้องมีเสียงเพลงแน่นอนครับของญี่ปุ่นมีเสียงเพลงแน่นอนบอกเลย ไหนมาลองดูกันที่รู้ว่าเบต้ามันมี active แสดงว่าเบต้าต้องมีเพลงต้องมีเสียงเพลง ไหน นี่ไง โอ้โห เปียโนอีกแล้วอ่ะ คุณก็รู้ถ้าเบต้าเริ่ม โอ เอส ที ด้วยเปียโนเนี่ยมันมันของดีอยู่แล้วเว้ย เหมือนหกปีเบต้าอะไรแบบนั้นอ่ะเหมือนเบต้าตายตายเกิดด้วย โอ้โหเอาวะ เพลง มันอยู่ในยุคที่ว่าตัวข้างตู้มีเพลงแล้วฮะแล้วเพลงก็เพราะด้วย มันทำเพลงเป็นตัวกาชาได้เลยด้วยซ้ำนะเพลงเนี่ย โอ้ท่าไม้ตายครับ ไหนโกก๊อตขอดูเพลงหน่อย นี่เพลงฉากเปิดตัวฮะ โอ้ให้ความรู้สึกแบบว่า กำลังจุติอะไรสักอย่างหนึ่ง กำลังเริ่มสิ่งที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห นี่ไง ทำไมผมถึงชอบ โอ เอส ที เนี่ยเพราะอย่างนี้แหละเพราะว่ามันมันได้อรรถรสมากๆอ่ะอย่างตอนที่ผมดูแอนิเมชันแบบเพียวๆไม่มีเพลงอ่ะผมรู้สึกไม่ได้ขนาดนี้ไงแต่พอมีเพลงอ่ะผมรู้สึกว่าแม่งเท่ขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ โคตร heroic เลย ไป แล้วก็บวกกับแอนิเมชันสุดสวยงามเปิดยังไงกูต้องเปิดให้ได้ อย่างน้อยขั้นต่ำผมก็ต้องสามร้อยเพชรอะไรกับไอตัวนี้ <laughs> ต่อยครับต่อไปเดี๋ยวไปดูเพลงตอนเป็นซูเปอร์ไซย่าดีกว่า Active Skill ใช่ไหม ไอ้เหี้ย ดีว่ะ เหมือนแนวแนวเพลงเพลงในเพลงใน movie เลยเนาะ ให้กลิ่นอายคล้ายกัน อืมขึ้นใจพริบตาปับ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  เท่ กูซื้อแน่ๆ มาเหอะ อยากเปิดแล้วว่ะ <laughs> อยากเปิดแล้ว ไหนเรามาลองดูความสามารถโกก็อตตัวใหม่แล้วกันในจังหวะนี้เพราะว่าเขาปล่อยมาแล้วเนาะปล่อยความสามารถออกมาแล้วนะครับอย่างแรกก็คือผู้นำ skill นำให้กับทีมเพียวไซย่าอ๋อเหมือนโกก็อต Lr เลย นะครับอ่าเพียวไซย่ากับไฮบริดไซย่าร้อยเจ็ดสิบ คือโคตรดีนะเพราะว่า มัน <laughs> คุณก็รู้แขนเพียวไซย่ากับไฮบริดไซย่ามันกว้างอ่ะแล้วมันนำสองแขนไข่ไขว้กันอ่ะเออร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นำเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวในแคท Power of Wish เนาะแคทแปดปีเลยนี่หว่าแล้วก็แคท Exploding Rate อ่าน่าสนใจนะครับแคทเพียวไซย่าไขว้กับไฮบริดไซย่า โอ้โห มันคือทีมเรียกได้ว่าเป็นทีมเบทั้งขนาดที่ว่าไม่ได้มีพวกแบบ พวกลูกๆหลานๆน่ะมีแค่แบบพวกแบบลูกครึ่งไซย่าแล้วก็ชาวไซย่าเพราะจริงๆสองทีมนี้เอามารวมกันน่ะเป็นทีมที่กว้างมากเลยนะ ผู้นำดีนะผมว่าผู้นำมันดีแล้วหนึ่งเออที่แน่ก็คือผู้นำมันมันโอเคเลยผู้นำใช้ได้ ดีดีครับส่วน อ่ามีท่าไม้ตายให้เราเห็นไหมท่าไม้ตาย ท่าไม้ตายเหมือนจะเป็นการ stack นะเนี่ย เนี่ย stack เอ ที เค Defense ได้ด้วยครับ ความสามารถก็คือมีฉากเปิดตัวครั้งแรก เอ ที เค บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีท่าไม้ตายโอ้โหเป็นการบวกหลังยิงอีกต่างหากนะเนี่ยแล้วก็สุ่มเปลี่ยนลูกแก้วสีในสนามยกเว้นสีเหลืองให้กลายเป็นสีเหลืองเป็นเวลาหก turn แรก นะครับ เมื่อมีหก ตัวละครที่เป็น super class หรือมากกว่าอยู่ในทีมของเราเมื่อโจมตีใน turn เดียวกันก็คือต้องเล่นในทีมตัวดีแหละนะครับแล้วก็จะได้การเปลี่ยนบอลกับบวก เอ ที เค ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีเป็นเวลาหก turn เลย โหเปลี่ยนบอลเองได้นะฮะอ่าแต่มันมันต้องการกินบอลเยอะเหรอถ้ามันเปลี่ยนบอลได้อย่างเงี้ยผมว่าต้องเป็นตัวละครที่ว่าต้องเก็บบอลเยอะอะไรอย่างงี้แน่ๆเลยใช่ไหม อะไรอีกเดี๋ยวดูความสามารถต่อนะครับ บุคีบวกสอง เอ ที เค Defense บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก เอ ที เค Defense อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีบวกหลังยิงอีกแล้วโอกาส อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการหลบการโจมตี เอ ที เค Defense บวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ โอกาสในการหลบบวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเก็บลูกแก้วสามลูกหรือมากกว่าอ่านี่ไงเก็บบอลสามลูกโอกาสหลบเพิ่มสามสิบ ตีเบิ้ลถ้าไม่ตาย ตีเบิ้ลไม่ตายชัวร์ๆแล้วก็ติดการ์ด All Attack เมื่อเก็บลูกแก้วหกลูกหรือมากกว่าโอ้โหมันมีทั้งตีเบิ้ลแล้วก็แถมการ์ดมาให้ด้วยเหรอเนี่ย ไม่ได้จบแค่ตีเบิ้ลแล้วจบนะครับมีมีการ์ดมาให้อีกด้วยเมื่อเก็บบอลหกลูก ดูดูดูดีมากเลยแล้วก็ เอ ที เค บวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่เริ่ม turn เมื่อตัวละครโจมตีท่าไม้ตายครบสี่ครั้ง แรงนะ คือที่แน่หนึ่งเลยมัน stack damage แล้วมันบวก เอ ที เค หลังยิงตั้งแต่ไอฉากเปิดตัวแม่งแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อยิงไม่ตายเนี่ย แล้วก็บวกอะไรของแม่งอีกหลังยิงห้าสิบห้าสิบเนี่ย ดีเลยนะครับ มีตั้งต้นที่โอเคด้วยนะ อืม มีการันตีเบิ้ลให้ด้วยเมื่อเก็บบอลหกลูก ซึ่งมันก็เปลี่ยนบอลได้เองอยู่แล้ว เป็นบอลสีเหลืองน่าจะ น่าจะไม่ได้ทำยากด้วยซ้ำนะครับ อาจจะมีทำไม่ได้บ้างแหละ ก็เป็นธรรมดา แต่ว่าส่วนใหญ่คงทำกันได้ easy เท่าไหร่ ไม่น่าจะยากขนาดนั้น โอเค ผมว่าความสามารถในร่างแรกก็ดูดีนะ ความสามารถในร่าง God ถือว่าดูดีเลยครับ มีการ์ดมาให้นะ มีหลบมาให้ด้วย ใช้ได้ใช้ได้ ส่วน Active Skill นะครับ เงื่อนไขก็คือใช้ได้หลังจากผ่านไป ห้า turn เมื่อตัวละครนี้โจมตี สี่ ครั้ง เป็นท่าไม้ตายในการต่อสู้ ต้องตี สี่ ครั้งไม้ตายแล้วก็ผ่านไป ห้า turn ถึงกด Active Skill ได้ ซึ่ง Active Skill นั้นก็จะเป็นการทำอะไรวะ อ๋อ นี่ไงเป็นการโจมตีนะครับ เนี่ยไงเป็นการโจมตีเลย เห็นไหม Ultimate Damage แล้วก็ตี Critical Hit ด้วยนะครับ ก็ไอฉากที่มันไม่ปล่อยมาทำลายโลกนั่นแหละ และอันนี้ก็คือเป็นการแปลงร่างนะเนี่ย เป็นการ Active เพื่อแปลงร่างใช่ไหม ก็ถ้าไม่ตายเดี๋ยวดูความสามารถ passive ที่เปลี่ยนแปลงก่อนแล้วกัน ความสามารถ passive ตีกิแน่นอนเป็นเวลาสาม turn ตั้งแต่เริ่มเริ่ม turn แล้วก็ตีเข้าสี แล้วตั้งแต่เริ่ม turn ที่สี่ก็คือหลังจากหมด critical ไปเนี่ยก็ยังคงตีเข้าสีได้นะก็แบบตีเข้าทุกสีได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นศัตรูอะไรยังไงก็แล้วแต่ดีครับ คริบวกสอง เอ ที เค Defense บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวก เอ ที เค Defense อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตี โอกาส Great Chance เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในการหลบการโจมตี before attacking ก็คือ อ๋อ มันมันหลบหลบก่อนเราโจมตีเหรอ ก็คือเล่นช่องแรกอะ่ะ มันสามารถหลบได้ แต่ถ้าเราถ้าเราโจมตีไปแล้วมันก็หลบไม่ได้อะไรอย่างงี้ปะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม ตีเบิ้ลถ้าไม่ตาย เฮ้ย ตีเบิ้ลธรรมดาแล้วก็มีโอกาส high chance ในการติดเป็นท่าไม้ตาย มีการติดเบิ้ลแถมมาให้เหมือนกัน แต่ว่านี่จะเป็นแค่โอกาสนะ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการติดไม้ตาย อืม ลิงก์ก็จะเปลี่ยนเป็นลิงก์พวกลิงก์พลังขึ้นเต่า ลิงก์ Experience Fighter อะไรอย่างเงี้ย โอเค ถ้าไม้ตายก็เป็นการเพิ่ม เอ ที เค Defense หนึ่ง turn แล้วก็โอกาส stun medium chance อืม เหมือนว่า Active นี่คือเวลากดใช้ก็เป็นการทำ damage ไปในตัวแล้วก็แปลงร่างไปในตัวเลยนะครับทำ damage แล้วก็แปลงร่างไปในตัวเลย ซึ่งความดีงามก็คือเราอ่ะจะเล่นคลาสในร่าง God กี่ turn ตอนไหนก็ได้ครับ เพราะว่า Active อ่ะมันก็คือ Active เราสามารถกดใช้ได้ เราจะเล่นแบบ stack damage ให้โก God ไปยาวๆเลยก็ได้ แล้วก็แบบ stack เอ ที เค Defense มันอ่ะ แล้วก็แบบว่ากด Active เป็นซูเปอร์ไซย่าโกคูเพราะว่า Active โกคูซูเปอร์ไซย่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่แปลงร่างอย่างเดียวครับ มันทำ damage ด้วย ดังนั้น damage มันก็จะแรงต่อการ stack ของเราในร่าง God ไง ดังนั้นเนี่ยยิ่งตีเยอะเท่าไหร่ Active เป็นซูเปอร์ไซย่าก็ยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วมันการันตีการันตีตี critical ด้วยอ่ะ ผมนับว่าน่าสนใจมากเลย น่าจะเป็นตัวละครที่เก่งกว่าตัวไซยาเดย์ตัวอื่นเยอะนะครับ และที่แน่ก็คือมันคือสาย damage แน่นอนตัวนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้ดูถึกเท่าไหร่ แต่ก็มีความ มีความพริ้วมาให้ในการหลบในการอะไรอยู่ เอาจริงมันก็ดูโอเคนะเพราะว่าร่างแรกมีการ์ดใช่ปะล่ะ ถ้าเล่นไปสักระยะหนึ่งก็เก็บลูกแก้วหกลูกมีการ์ด ก็น่าจะพอไหวอยู่ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวละครของโกคู God ไซยาเดนะครับ เรามาดูความสามารถกันนับว่า น่าจะเก่ง น่าจะเก่ง อาจจะมีปัญหาเรื่องพลังป้องกัน แต่ต้องรอดูอีกทีว่าเล่นจริงเป็นยังไง damage ที่แน่แรงแน่นอนนะครับผมผมรอเปิดแน่ๆ เพราะว่าชอบโกคู God อยากได้มาครอบครอง <laughs> เอาจริงไม่ได้อะไรหรอกชอบไอฉากซุปเปอร์ไซย่าโกคูแหละเท่สุดแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวทีนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้ beta ผมขอข้ามนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยผมไปดูเองนอกรอบแล้วกัน <laughs> เป็นไงหยิ่งไม่นะไม่อ่าน beta อ่านแค่โกคู <laughs> จริงที่เกียจไม่ใช่อะไร แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันในคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ